สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody X เมทัลไนท์ประกายแสง NuTTy ฮะวันนี้ครับเขตศึกดวลไร้ที่สุดรอบชิงชนะเลิศครับผมสามารถเอาชนะทุกคนมาได้ด้วยคอปู่บอมครับนี่เลยฮะชนะไฮแลนด์ชนะจีน่าวูดครับชนะทีมพิธานแล้วมาถึง TMJ ในรอบชิงชนะเลิศนี้ครับแล้วเราจะเริ่มการแข่งขันในอีก 8 วินาทีครับใช้คอปู่บอมครับและเหตุผลที่ผมเอาคอปู่บอมมาใน meta นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับโล่ปู่บอมโคตรหนาครับจังหวะนี้ครับระบบใหม่มา เลือดมันเยอะจัดๆฮะแล้ว2ตัวข้างหน้าของผมครับเป็น แทงท็อปมาสเตอร์กับเมลสกาที่เลือดเยอะอยู่แล้วแล้วปู่บอมไว้ข้างหน้าปู่บอมไว้ข้างหน้ากากิน้อยครับเป็นสมาชิกมิลา3เดือนยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่โอวีอีกครั้งนึงสมาชิกครับตรงนี้ฮะเมทัลไนท์ดูนะครับ การเอาปู่บอมไปยืนหน้าเมทัลไนท์ครับแล้วปู่บอมจะตายก่อนนะพอปู่บอมตายก่อนปุ๊บเมทัลไนท์เขาไม่สามารถ stun เราได้ครับแล้วโอซาก้าครับเป็นสมาชิกมาแล้ว3เดือนดีๆต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPM อีกครั้งหนึ่งด้วยครับสมาชิกครับตรงนี้ครับระเบิดจู่โจมมาครับเราอยู่ฝั่งสีฟ้าได้ไล่ตีมาก่อนแล้วก็ระเบิดจู่โจมมาตรงนี้ปุ๊บ39ล้าน damage แล้วตึงๆแรงจัดๆแล้วควงหมัดหนึ่งวายุไซโคนนะตรงนี้ควงไปครับไม่เห็นกรรมดานครับนี่ฮะได้เห็นแล้วครับตรงนี้ครับแล้วไปครับไมบินหมุนวนควงกันมาครับขวานสับ sniper ปาดมาตรงนี้ฮะแล้วอยู่ดูนะครับสุวีหาโซนระดมยิงกดทับจุดกดเส้นมาตรงนี้ปุ๊บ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 99ล้าน damage ครับรุนแรงจัดๆแล้วดูระเบิดจู่โจมก็ระเบิดมาข้างล่างครับตุ๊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 บดู damage นะฮะไม่มี damage นะ ไม่มี damage ครับดูดีๆนะครับ หมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงมาไม่มี damage ครับ ไม่มี damage ครับระดมยิงจุดทับจุดกดเส้นมาตรงนี้มี damage นะฮะเพราะว่ามันเข้าโล่ปู่บอมนั่นเองแต่ว่าติด stun ไปแค่ตัวเดียวก็แล้วไปมีหมุนวนควงกันมาครับตรงนี้ติดปู่บอมไปแล้วครับปู่บอมโล่จางๆจัดๆแต่ว่าเดี๋ยวปู่บอมก็ตายครับเราอยากให้ปู่บอมตายอยู่แล้วครับมาตรงนี้ครับปู่บอมตายครับ ตายยังไม่ตายฮะยังไงฮะตรงนี้ครับเซตย่อมาหนึ่งทีปู่บอมตายครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าการ stun ของเมทัลไนท์นั้นจะ stun แค่ตัวข้างหน้าแล้วส่งผลไปถึงตัวข้างหลังเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเมทัลไนท์ได้แรงตีจากฝั่งตรงข้ามมามัน stun แค่2ตัวหน้านี้แค่เมลสกัดและแทงท็อปมาสเตอร์ซึ่งมันหนาจัดๆอยู่แล้วไงแล้วเมทัลไนท์ไม่ติด stun ครับนี่คือเหตุผลครับที่เอาซุยหัดโซไปตรงนี้ไม่ครับยิงระดมกันหนำซัมเมอร์เซงไปทีนึง22ล้าน damage แล้วแรงจัดๆจริงๆงั้นหรือ200ล้าน damage ว่านั่นนะเซตหยอกไป2ทีครับตรงนี้แล้วมากันต่อครับตรงนี้ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยแล้วติดนี่ฮะโอ้สบายครับซุยหัดโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นมาอีกทีนึงตุ๊ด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 แล้วดูการ stun ครับ stun แค่2ตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ เมทัลไนท์ไม่ติด stun ครับเป็นไงฮะนั่นแหละฮะเหตุผลที่เอาปู่บอมมาครับปู่บอมจะได้ตายไปก่อนเลยครับแล้วอยู่ดูนะครับสมัยครับระเบิดจู่โจมครับใส่แถวบนมาตรงนี้37ล้าน damage แล้วรุนแรงจัดๆจริงๆนะแต่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับตรงนี้เซตหยอกมา2ทีแล้วดูเลือดของโกลีบาครับตรงนี้ขวานสับยักษ์ใหญ่แล้วปาดมาอีกทีนึงปาดมาตรงนี้จะ35ล้าน damage ด้วยคอของปู่บอมครับรับแรงกระแทกได้ดีจัดๆจริงๆนะตรงนี้จาก100ล้านเหลือแค่35ล้านแล้วเข้าสู่ turn ที่2ไปที่เรียบร้อยครับแล้วลูกฟงลูกไฟกันมาแล้วใบมีดหมุนวนควงกันมาครับตรงนี้แล้วมาครับสวานสับ sniper มา26ล้าน damage ระเบิดเพี้ยไป1ทีครับ17ล้าน damage แล้วก็เซตหยอกไป1ทีเซตหยอกไปอีกทีครับเอาละครับแล้วซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามลุกขึ้นมาก่อนหรือเปล่าเปล่าครับตรงนี้ครับเป็นการไล่ติดจากระบบใหม่ปั๊บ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 ป้าไปต้องติดลบหลีครับแต่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับไม่ใช่ damage หลักครับแบบนี้หมุนวนควงกันมาอีกดีนึงไปครับตรงนี้ แล้วไปครับซุยหาโซโลยิงกดทับจุดกดเส้นไปอีกทีอันนี้ปะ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 41ล้าน damage เลยทีเดียวเชียร์แล้วติด stun ไป2ตัวแล้วติด stun ไม่ทันไหนครับติด stun ไม่ทันไหนครับไปไม่หมุนวนควงกันมาครับ damage ไม่เข้าครับผม damage ไม่เข้าครับผมโลปูบอมแข็งจัดๆครับผม โลปูบอมแข็งจัดๆครับผมตรงนี้ครับปาดมาอีกทีนึง damage ไม่เข้าครับผมโลแข็งจัดๆครับผม ครับขึ้นกัดก่อนยัดหน้าไปครับสไลด์หนอนขึ้นกัดก่อนครับสไลด์หนอนยัดหน้าไป114ล้าน damage โอ้ไม่จ้าอะไรจะจัดจริงๆนะเซตหยอกไปหนึ่งทีเซตหยอกไปอีกทีนึงครับนี่ฮะระเบิดเพี้ยไปครับสนามแรงปีปีไม่ทันไอไปหวานแล้วเราโดนยิงกดทับจุดกดเส้นมาอีกแล้วครับยิงตุ๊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 ไป122ล้าน damage ติด stun ไป3ตัวพอเมลสกาลงไปดอกองกับพื้นแล้วโดนยิงกดทับจุดกดเส้นอีกทีนึงแล้วไปอีกทีนึงเอาหูจะตายให้ได้แล้วเซตหยอกไปหนึ่งทีเซตหยอกไปอีกทีนึงตายไป2เหลือแค่อาสวินจักรกลยืนของเงาอยู่ตัวเดียวผมก็ติด stun อยู่แล้วก็ข้ามของ turn ของ เมทัลไนท์ไปเลยเอ้ยข้าม turn ของอัศวินจักรกลไปเลยครับตรงนี้เซตหยอกไปหนึ่งทีเซตหยอกไปทีนึงไม่เป็นไรครับไม่ให้เบลสกาดได้ปาดไปครับ Smasher ก่อนฮะระเบิดจู่โจมก็จะจบเกมเลยหรือเปล่าตรงนี้ปะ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 ไป11อัน damage ครับแล้วก็ไปกันต่อก็เซตหยอกไปหนึ่งทีแล้วเซตหยอกไปหนึ่งทีครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้จบไวจัดๆจริงๆฮะนี่ฮะควงหมัดเหล็กไวเยอะใส่คนปาดไปอีกทีนึงฮะนี่ฮะความเป็นคอปู่บอกเฮ้ยมันยังมีการยื้อครับให้ยคือให้คือดีมากครับเราจะได้ชุบชีวิตขึ้นมาได้เป็นกระสอบทรายต่อนั่นเองครับตรงนี้ครับมาครับ36ล้าน damage ชุบชีวิตมา2ตัวแล้วขวานสับยักษ์ใหญ่นะปาดมาอีกทีนึงครับปาดมาตรงนี้ครับ32ล้าน damage แต่ไม่หวั่นแม้วันมามากอยู่แล้วเขายังไม่มีใครตายแล้วนอกจากปู่บอมครับซึ่งปู่บอมตายไปก็เป็นเรื่องที่ดีครับอย่างที่บอกครับแล้วชุบชีวิตขึ้นมา2ตัวโกลิบาสได้สไลด์หนอนขึ้นกันก่อนยัดหน้ามาสไลด์หนอนแล้ว เวียงกัดก่อนมาครับน้ำเขียวเหนียวหนึ่งแต่คาจอมา24ล้าน damage โล่ปู่บอมยังแข็งจัดๆอยู่ครับโล่ปู่บอมยังแข็งจัดๆอยู่มาตรงนี้ครับแล้วมาครับ Smasher ครับแล้วเบิร์จู่โจมครับปาดมาตรงนี้ damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ก็4ล้านเท่านั้นนะ มาครับตรงนี้โอ้โหเม็ด gem เยอะจัดๆจริงๆฮะทำไมครับระเบิดจู่โจมยัดหน้ามาอีกทีนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา37ล้าน damage แล้วยังรับได้ให้ได้อย่างสบายใจเฉิบว่าเซตหยอมหนึ่งทีเซตหยอมมาอีกทีนึงครับเอาละครับยังได้เข้าสู่ turn ที่3อยู่ครับมาแล้วครับดีนี้ไม่จบไวแล้วครับตรงนี้ครับไปมีหมุนวนคุงกันมาก็ปะไป40ล้าน damage เพราะระเบิดเพี้ยไปอีกหนึ่งทีครับแล้วก็เซตหยอไปหนึ่งทีแต่การระเบิดนั้นโกลิบัสจะเป็นคนรับไว้เองครับด้วยโล่ของเขาแต่ไม่เป็นไรครับมิวสกัดลงไปนอนแล้วพอไปมีหมุนวนควงกันมาอีกทีนึงครับจากการไล่กันตีปื้มมาตรงนี้แล้วก็ไปครับซุยฮาโซเรายิงกดทับจุดกดเส้นไปอาเกตสันตัวอย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับตรงนี้19ล้าน damage ครับแล้ว Smasher มาอีกทีนึงระเบิดจู่โจมบ้าข้างครับปะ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  damage ไม่เข้าครับ damage ไม่เข้าครับตรงนี้ครับมาแล้วครับแล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับใบมีดหมุนวนควงกันมาขวานสับ sniper มา damage ไม่เข้าครับ damage ไม่เข้าครับตรงนี้แล้วเซตย่อมาหนึ่งทีครับเซตย่อมาอีกทีนึงโล่ปู่บอมแข็งหนาจัดจัดจริงๆครับโล่ปู่บอมนี่คิดมาจาก HP ของตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นไอ้2ตัวอยู่ข้างหน้านี่ HP นี่30 ล้าน 35 ล้าน 40 ล้านนะครับ ลูกปู่บอมมันจะหนาขนาดไหนอะฮะ ตรงนี้ยัดหน้าไป100 ล้าน damage ครับจากโกลิบาสน้ำเขียวเนื้อแตกคาจอแล้วแทงท็อปปาสเตอร์แตกไปที่เรียบร้อยแล้วเซตหยอกไป2ทีลงไปนอนกองกับพื้นทุกตัว แล้วเหลือโกลิบาสตัวเดียวแล้วไปเลยครับสนามแรงบิดไปพร้อมกับโอ้โหนึกว่าจะสวีฮาโซ่ปิดเกมก็แต่พี่บัตก็เป็นแชมป์เกตศึกดวลแรงที่สุดของเรานะประจำสัปดาห์นี้ครับนี่ฮะคอปู่บอมครับเราทำได้จริงอะตรงนี้ฮะโหวตถูกหมดทุกคู่ด้วยฮะโอ้โหไม่อยากจะขิงอะตรงนี้ แล้วยังมีเวลาเหลือนิดหน่อยฮะตรงนี้เวลาเหลือนิดหน่อยครับผมไปชัวร์ครับ การยิงของเมทัลไนท์ครับ พันล้านฮะเพจวันเป็นสมาชิกมาแล้ว10 เดือนยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้า DOPM อีกครั้งหนึ่งนะสมาชิกครับผมตรงนี้ไปดูครับการยิงของเมทัลไนท์พันล้านฮะผมเป็นโบนัสคลิปให้เลยนะฮะ นี่ฮะหมวดฝึกซ้อมครับแล้วจัดทีมตามนี้ครับรอบที่รอบก็10 รอบครับเมทัลไนท์ครับแล้วเป็นจักรพรรดิเด็กครับความเร็วที่2ครับซอมบี้แมนครับเป็นคอเกลเอ้ยไม่ใช่เป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับเพราะว่า กระหน่ำของ ultimate skill จะแรงขึ้นนั่นเองฮะนี่ฮะมอบพลัง ultimate skill 30% ให้กับตัวเองรอบแรกนะฮะเกลุกันชุบครับที่1ขึ้น super telekinetic ตื่นดื้อซุปเปอร์ไซย่าร่างสีแดงพร้อมกับจักรพรรดิเด็กแล้วซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่2ครับแล้วก็ซอมบี้แมนสร้างกระดูกหักสีทองแล้วก็เกรวินสร้างกระดูกหักสีทองเอ้ยซอมบี้แมนสร้างกระดูกหักสีแดงสิเกนจิสายฟ้ามา buff ความรุนแรงของ damage เฉยๆแล้วไปเริ่มกันเลยครับตรงนี้เดี๋ยวผมกดมือแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับตรงนี้ฮะมาครับตรงนี้ครับเริ่มสู้ครับแล้วก็กดมือครับเดี๋ยวขึ้น super telekinetic ยัดหน้าไปก่อนเลยครับตรงนี้ครับตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อกันไปครับตื่นดื้อตื่นดื้อกันไปครับแล้วมากันต่อครับรัวแขนโอลามาโอ้โหนี่มีการเตะจากเกรเวนนะโอ้นุนไล่ ulti ก่อนครับไปฮะไล่ ulti ไปเลยฮะโอ้โหนี่ฮะนี่ก็เป็น100 ล้านแล้วฮะตรงนี้ฮะ รัวแขนโอลามาครับมันไม่ตายอยู่แล้วนะมันไม่ตายอยู่แล้วติดบทขยี้กันไปครับติดบทขยี้กัน6ตัวเลยทีเดียวเชียวฮะไปเขาสะบั้นแขนอีกทีนึงฮะปล่อยให้มันไล่ ulti ไปก่อนฮะรอดูเลยครับรอดูเลยครับตรงนี้ครับนี่ฮะเจนจีไลนิ่งก็ขอ ultimate skill ด้วยต่อไปครับการนำรัวแขนโอลามานครับการนำครับการนำซุปเปอร์ไซยาขั้น2ครับเมทัลไนท์ครับตรงนี้ฮะมีการนำเกลิวแล้วก็นำจากเด็กฮะนี่ฮะมี2ซุปเปอร์ไซยาครับตรงนี้ครับซอมบี้แมนครับขอตีธรรมดาไปตัวนี้ฮะจะได้กระดูกหักสีแดงตรงนี้ฮะเห็นไหมกระดูกหักสีทองกระดูกหักสีแดงเกวินไล่เตะกระดูกหักสีทองแล้วมาแล้วครับก็ซุยฮัสโซครับ เชิญรับชมครับ damage พันล้าน ตุ้ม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  ตุ้ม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 1,229 ล้านนะปึกเกือบ1,300 ล้านครับนี่ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงครับกดไลค์ครับกด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้ ตีไม่เข้าว่ะ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ